มัมมัมกันท่านลูก ฮ่าถอนหายใจเลย อ่า มินโฮมัมกันลูกอ้าม อ้ามอร่อย อ้ามมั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 มอ้ามโอ้ อร่อยเลยลูก อร่อยมากเลย ไหนเอาอีกมัมมัมมัม อ้าม อ้าม อะไรเนี่ยเด็กอะไรเนี่ยมัมเก่งจริงๆเลยจะหมดถ้วยแล้วเห็นไหมเนี่ยฮะ อืม เอากินมือด้วยโอ้โหอร่อยเลยล่ะลูก อ่ามัมนี่มัมนี่อ้ามลูกอ้าม อ้าม เอ๊ะจะกินมือตัวเองค่ะแล้วหมดแล้วลูก เดี๋ยวเข้าจมูกแล้วนะ อ่าอีกคำหนึ่งครับอีกคำหนึ่งครับอ่า อ้ำมัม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 เก่งลูกเก่ง อ้า